พอดีมีคนเดินมาเราก็ต้องแกล้งแพนกล้องขึ้นไปข้างบนเนาะ ทำเป็นถ่ายฟ้าไปงั้นแหละ อุ๊ย ทำไมโยกได้ล่ะ สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พาไปดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วบอกว่าป้าจะกลับบ้านแล้ว จริงๆยังไม่ได้กลับหรอกค่ะ ป้าปั่นจักรยานมาเรื่อยๆ มาถึงอีกทะเลสาบหนึ่งเห็นวิวมันสวยดีก็เลยถ่ายเอามาฝากกัน ก็ยังไม่มืดเท่าไหร่นะ ลมก็เย็นเย็น เดี๋ยวนั่งดูวิวตรงนี้สักพักดีกว่า ผ่านมาทางนี้แล้วตรงนี้จะมีสนามเด็กเล่นค่ะ ปกติตอนเย็นๆเนี่ยจะมีเด็กๆออกมาเล่นกันเต็มเลยนะ แต่วันนี้ดูสิคะ เงียบเหงามากๆ เงียบเงียบเนาะทุกคน ดูสิคะ ช่วงนี้ป้าจะปิดเสียงเอาไว้นะ จะได้เห็นว่ามันเงียบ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 จริงๆค่ะ เพราะถ้าเปิดเสียงเนี่ยก็จะมีเสียงลมเสียงนกวีดวิววีดวิวเนาะ ดูกันแบบเงียบๆอย่างนี้แหละได้บรรยากาศดี อ่ะ เดี๋ยวป้าจะลองเปิดเสียงนะ นี่ขนาดเปิดเสียงก็ยังเงียบอยู่ดีแหละท่านผู้ชม อุ๊ย ทำไมโยกได้ล่ะ <laughs> ฝีมือป้าเองจ้า ไปละ กลับบ้านดีกว่า ระหว่างทางก็มีวิวสวยๆอีกนะ ถ่ายมาฝากค่ะ เห็นไหมมีรถเข้ามาคันหนึ่ง รถยนต์ก็เริ่มเปิดไฟแล้ว เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วล่ะค่ะ อ้าว ยังมีคนหนึ่งเดินออกกำลังกายอยู่นะ ปกติเนี่ยจะทั้งวิ่งทั้งเดินกันรอบๆทะเลสาบเยอะเลยล่ะค่ะ แต่ช่วงนี้โควิด ก็เลยเงียบเป็นพิเศษ พอดีมีคนเดินมาเราก็ต้องแกล้งแพนกล้องขึ้นไปข้างบนเนาะ ทำเป็นถ่ายฟ้าไปงั้นแหละ แวะดูวิวกันอีกสักพักเนาะ แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านกันค่ะ กังหันอันนี้ก็จะช่วยให้น้ำในทะเลสาบเนี่ยมีความสะอาดขึ้นนะ เพราะว่าทะเลสาบทุกลูกในหมู่บ้านนี้เป็นทะเลสาบปิดค่ะ ไม่มีทางน้ำระบายออก แต่น้ำลึกมากเลยนะคะ ทะเลสาบเนี่ยน้ำลึก สิบหก เมตรค่ะ ป้าเห็นมีป้ายติดอยู่ ดอกไม้สวยๆ ถ้าออกพร้อมๆกันเหลืองเต็มต้นนี่สวยนะคะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ ไฟถนนเริ่มเปิดแล้วทุกคน อ้าว ยังพอมีเด็กสองสามคนเล่นฟุตบอลอยู่ในสนามด้วยค่ะ ไฟเริ่มเปิดกันแล้ว ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วล่ะค่ะ เริ่มจะถ่ายอะไรมืดๆมัวๆแล้วนะ เดี๋ยวป้าคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ คราวนี้กลับจริงๆ อ่ะ แวะดูดอกสักนิดนึง ดอกเฟื่องฟ้า สวยเนาะ กลับบ้านจริงๆแล้วเที่ยวนี้ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ช่วยกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะ